สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดชัยภูมิ เริ่มกันที่ทุ่งบัวแดงบึงละหาน ตั้งอยู่ที่อำเภอจัตุรัสค่ะ ค่าลงเรือชมบัวคนละ 100 บาท
ว่าสวยเลย
ทุ่งบัวแดงบึงละหาน เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย ซึ่งทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย คือบึงบรเพ็ด ตั้งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะกับการชมบัวคือช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา เพราะถ้าเลยช่วงเวลานี้ไป ดอกบัวจะเริ่มหุบค่ะ ขณะเราไปถึงประมาณ 9 โมงเช้า ดอกบัวก็เริ่มทยอยหุบบ้างแล้วค่ะ นอกจากล่องเรือชมบัวแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งดูนกด้วยนะคะ โดยนกที่พบมากคือนกอีแจว นกอีแจวจะชอบวางไข่บนจอก สาหร่าย และพืชน้ำค่ะ จึงต้องมีการปักธงตามจุดที่พบไข่ เพื่อให้ชาวประมงได้เห็นและหลบบริเวณที่นกทำรังค่ะ ไข่นกอีแจวจะพบประมาณ 3-4 ฟอง ดูแล้วสีคล้ายๆไข่พะโล้เลยค่ะ
ถ้าไม่ค่อยได้ลงเรือก็จะมองคลื่นเลยครับตาลาย ลอง
พี่คนขับเรือพาเราไปชมวิวจนเกือบถึงกลางบึงเลยค่ะ ข้อเสียของการมาชมบัวตอนสายคือแดดแรงมากๆค่ะ ที่จริงบนเรือมีร่มให้เรายืมใช้ด้วยนะคะ แต่เราก็นั่งท้าแดดท้าลมกันค่ะ ถ้ามองดูในน้ำดีๆ จะเห็นต้นไม้อยู่ใต้น้ำเยอะมากๆ จนเหมือนป่า ดูสวยไปอีกแบบค่ะ ทำท่าเหมือนจะฟิน แต่ที่จริงร้อนมาก มุมนี้สวยดีค่ะ มองเห็นวิวทั้งบัวแดงและสะพานไม้ไผ่ ถึงช่วงจังหวะลุ้นระทึกแล้วค่ะ เพราะเรือต้องลอดใต้สะพาน เกิดเหตุให้ได้ตื่นเต้นด้วยค่ะ เพราะแหของชาวประมงพันกับใบพัดเรือ พี่คนขับเรือเตรียมพร้อมมากค่ะ มีคัตเตอร์ไว้ตัดแหออกจากใบพัดด้วย สะพานไม้ไผ่ คั่นกลางระหว่างสีของท้องฟ้ากับสีของน้ำ ดูแล้วสบายตามากเลยค่ะ วิวสวยแบบนี้มองยังไงก็ไม่เบื่อเลยค่ะ ไปเดินเล่นบนสะพานไม้กันต่อค่ะ แดดแรงมากจริงๆค่ะ แนะนำให้มาช่วง 6 โมงถึง 7 โมงเช้า ตอนที่แดดยังอุ่นๆ น่าจะดีกว่าค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ คู่กับวิวทุ่งบัวแดงเยอะเลยค่ะ เก็บภาพบัวแดงแบบใกล้ชิดมาฝากด้วยค่ะ หนีร้อนมาหาความร่มรื่นกันต่อที่น้ำตกตาดโตนค่ะ น้ำตกตาดโตนตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติตาดโตนค่ะ ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละ 40 บาท รถยนต์คันละ 30 บาท มีสะพานไม้ทอดยาว ให้เราเดินเข้าไปสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดด้วยค่ะ ชอบมุมนี้จังเลยค่ะ เห็นทั้งความเขียวของต้นไม้และความสวยงามของน้ำตก บริเวณใกล้ๆน้ำตกปลูกดอกกระเจียวเพิ่มความสวยงามด้วยค่ะ ตัวน้ำตกอยู่ห่างจากลานจอดรถประมาณ 500 เมตรค่ะ น้ำตกที่นี่มีขนาดไม่สูงมาก และมีลักษณะกว้าง ไหลผ่านลานหิน ทำให้เกิดแอ่งน้ำด้านล่าง นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ น้ำตกตาดโตนเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มอหินขาว ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูแลงคา ที่นี่ถือเป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่งของไทยค่ะ มอหินขาว เป็นเสาหิน 5 ต้น สูงประมาณ 12 เมตร มีต้นที่ใหญ่มากประมาณ 22 คนโอบเลยค่ะ มีลักษณะเป็นกลุ่มหินทรายสีขาว วางเรียงรายคล้ายกับสโตนเฮนจ์ในประเทศอังกฤษ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา ปิดท้ายทริปกันที่วัดพระธาตุชัยภูมิ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาช่องลม อำเภอแก่งค้อค่ะ ภายในวัดมีอุโบสถซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่ชัยภูมิ
บนเนินเขาธรรมดา แต่ว่าด้วยจิตปณิธานอันแน่วแน่ ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อแผ่นดินและศรัทธาที่พระองค์มีพระธาตุด้านบนมีซุ้มประตูมีบันไดทางขึ้น
สักการะอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล หรือพระยาภักดีชุมพล เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดชัยภูมิกันก่อนค่ะ
มีองค์ประกอบซึ่งเป็นดังดินแดนสวรรค์ เป็นปริศนาธรรมที่ท่านเจ้าคุณได้ให้ เมื่อเราออกมาจาก สภาพในจิตใจของคนโบราณนั่นแหละนะถ้าเราเป็นคนมีจิตใจดีเนี่ย เราสามารถที่จะแสดงออกคำพูดก็ดีรอยยิ้มก็ดีคำพูดก็ดี เห็นลม
ภายในวัดประดับไปด้วยธงใยแมงมุม
ดอกไม้ร่วงโรยเห็น
สีสันสวยงามมากค่ะ
ดอก ผล ห้องปู ถวาย
ก็ได้
บูชาก็ดีเห็นญาติโยมกำลังวิ่งเข้าคลินิกโอ้
มีความเชื่อกันว่าธงใยแมงมุมเป็นสัญลักษณ์เรื่องโชคลางของชาวอีสาน โดยเชื่อว่าสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ
เข้าไป กดไลค์กดแชร์ให้กับลูก ว่าโอ้วันนี้เราจะไม่สำเร็จเนี่ยสิ่งนั้นคือฉันทะคือความรักในสิ่งนั้น
ตรงทางขึ้นเป็นบันไดนาค
รักในสิ่งที่เราทำนะถ้าเรามีความรักในสิ่งที่เราทำเราจะทำทุกวิถีทางเลย
ตกแต่งด้วยลายปูนปั้นดูสวยงามวิจิตรบรรจงมากๆค่ะ ลักษณะของพระธาตุเป็นแบบผสมผสานระหว่างศิลปะล้านช้างและศิลปะล้านนาเข้าด้วยกัน มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืนสีทองสวยงามอร่าม วัดพระธาตุชัยภูมิ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีพระพุทธรูปปางประทานพรประดิษฐานอยู่ตรงจุดชมวิวของพระธาตุชัยภูมิ ดูโดดเด่นและสวยงามมากค่ะ ด้านในของพระธาตุชัยภูมิ เป็นที่ประดิษฐานของพระสารีริกธาตุ ผนังทั้ง 4 ด้านประดับไปด้วยพระพุทธรูปขนาดเล็กรอบผนัง นอกจากนี้ภายในวัดยังมีคาเฟ่เปิดให้บริการด้วยนะคะ มีที่นั่งแบบโซนธรรมชาติด้านนอก และโซนห้องแอร์อยู่ด้านในค่ะ จงทำงานให้หนักในความเงียบ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จส่งเสียงแทน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ